องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เมย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดลำพูน นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการ ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมด้วยนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เมยอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลท่าขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนซึ่งจัดสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อจัดหาน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในพื้นที่อำเภอแม่ทาอำเภอเมืองลำพูนและอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเนื่องจากขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ในการเพาะปลูกทั้งในฤดูฝนและหน้าแล้ง กรมชลประทานดำเนินงานสนองพระราชดำริโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2538 และก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2544 มีลักษณะเป็นเขื่อนดิน สันเขื่อนกว้าง 8 เมตร ยาว 690 เมตร สูง 17 เมตร มีความจุ 3.6 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำช่วยเหลือด้านการอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรในพื้นที่ตำบลท่าขุมเงิน อำเภอแม่ทา และพื้นที่ใกล้เคียง จำนวน 1,120 ครัวเรือน รวมทั้งส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตร ซึ่งมีการปลูกลำไย ข้าว และพืชต่างๆ จำนวน 2,500 ไร่ และมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อประโยชน์สูงสุดในการใช้น้ำ มีคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำรวมจำนวน 350 คน สำหรับปี 2567 จังหวัดลำพูนได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อจัดทำโครงการปรับปรุงระบบผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่เมยไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยหลวง ระยะทาง 2.5 กิโลเมตร พร้อมอาคารประกอบและระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อจัดทำระบบส่งน้ำเข้าไปยังพื้นที่การเกษตรให้แก่เกษตรกรเพิ่มเติม ราษฎรจะได้รับประโยชน์กว่า 135 ครัวเรือน พื้นที่กว่า 600 ไร่ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการ โอกาสนี้องคมนตรีและคณะปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดลงสู่อ่างเก็บน้ำแม่เมย เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ปลา และสร้างสมดุลแก่ธรรมชาติ ทั้งยังสามารถให้ราษฎรทำการประมงเพื่อสร้างรายได้เสริม ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย